คือหลังจากมีเหตุปะทะกันที่หนองหญ้าแก้วนะคะก็ส่งผลทำให้หลายพื้นที่ชายแดนหลายจุดนะคะชาวบ้านก็อยู่กันไม่เป็นสุขจริงๆนะคะเมื่อสักครู่ที่สุรินทร์ขยับมาดูที่บุรีรัมย์ค่ะก็มีผู้สูงอายุซึ่งเป็นหมู่บ้านชายแดนที่เคยมีเหตุการณ์ระเบิดตกลงมาก็พากันเก็บเสื้อผ้ายารักษาโรคเตรียมพร้อมในการอพยพค่ะหลังจากมีการยิงปะทะที่หนองหญ้าแก้วกันเกิดขึ้นแต่ว่าก็มีผู้สูงอายุบางคนนะคะที่เขาก็ยอมเสียสละที่บอกให้ลูกหลานไปอพยพส่วนตัวเองไม่ไปไหนจะอาสาเฝ้าอยู่ที่บ้านแทนอันนี้ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าเขาก็อาจจะด้วยความที่กังวลทรัพย์สินของที่บ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะที่ต้องถูกปล่อยทิ้งเอาไว้
อืม ครับ โอ้โฮ
ลงไปดูในพื้นที่กันหน่อยนะคะที่ผู้สื่อข่าวค่ะไปที่บ้านโคกสะหนองถนนอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็เป็นหมู่บ้านติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาและอย่างที่บอกค่ะว่าเคยมีระเบิดตกลงมาในช่วงที่มีการสู้รบเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ
แค่นี้แหละค่ะเสื้อผ้าเอาไปแค่สองชุด จ้ะ
นี่ค่ะก็หยิบของหยิบกล่องอะไรมาเพื่อจะใส่เสื้อผ้ายารักษาโรคแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นเนี่ยค่ะตะกร้าเอามาใส่ของที่จำเป็นเตรียมความพร้อมอพยพ
ไม่ได้เอา ของจำเป็น อันนี้ยากินจ้ะ เบาหวานจากไขมัน อันนี้เข็ม
จะไปอยู่กับ
อืม
ฉีดยาจ้ะ
ลูกหลานญาติพี่น้องเพราะว่าตอนนี้
เป็นเข็มฉีดยาช่วยกัน
รู้สึกไม่มั่นใจในสถานการณ์ค่ะเพราะว่ามีเหตุการณ์ยิงปะทะกันเกิดขึ้น
วันละสองครั้ง จ้ะ ยา
เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาที่บ้านหนองหญ้าแก้วโดยชาวบ้านในพื้นที่นะคะคุณปริชาติค่ะบอกว่า
แอลกอฮอล์ เสร็จแล้วเนาะ ขึ้นรถเลย
ถ้าเกิดสถานการณ์บานปลายและถ้ามีคำสั่งจากทางราชการให้อพยพ
จ้ะ
พร้อมเลยเดินทางได้ทันทีค่ะเพราะว่าการสู้รบครั้งก่อนเนี่ย
ก็เตรียมทุกวันนั่นแหละดูเหตุการณ์อยู่
ระเบิดเนี่ยมันตกอยู่ใกล้กับบ้าน
ก็ได้ดูข่าวก็เก็บเก็บไว้ไม่เคย
จนทำให้
อืม
เอาไปไหนก็ของที่จะเอาไปเนี่ยจำเป็น
บ้านที่อยู่เนี่ยหลังคาสั่นสะเทือน
ครับ
คือยา
มาจนถึงวันนี้แม้จะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะก็ยังรู้สึกถึงความหวาดผวาเวลาได้ยินแม้กระทั่งเสียงฟ้าร้องอ่ะ
ยาก็เสื้อผ้าลูกสาวก็มีก็เอาไปที่สองชุดก็พอ
เออ
นอนไม่หลับเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์สู้รบไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแต่ถ้าเกิด
ครับ
ไทยก็เอาเข้าไว้หลังบ้านแล้วล็อกกุญแจไว้
เป็นหนทางเดียวที่จะยุติปัญหาความขัดแย้งที่มัน
จ้ะ
คาราคาซังก็เห็นด้วยแล้วก็พร้อมอพยพออกจากพื้นที่เพื่อที่ทหารจะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
เอาแต่รถใหญ่เราไปรถเล็กไม่ได้ไป เขามาอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้มีไฟเขามาอยู่ตรงนี้เตรียมแต่เสื้อผ้าสองชุดก็พอแล้วครับ มีเงินมีทองก็แค่นั้นแหละน้ำมันรถเตรียมพอพร้อมหมดแล้ว
จะไปอยู่ จะไปอยู่ไหนจ๊ะ
ก็ไปอยู่กับลูก <laughs> บุรีรัมย์บุรีรัมย์เหมือนเดิมน้องหงเนี่ย
เหมือนรอบที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับเป็นไงอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมถ้ารอบรอบสองเอาจริงเอาจังเลยไหม
พูดจักจะว่ายังไงแล้วแต่เขาจะทำแบบไหนเถอะ
เออ
เออจะทำได้ไม่เหมือนเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่อยู่งี้เนาะแล้วแต่รัฐบาลจะทำได้เถอะ
ครับ
เห็นใจชาวบ้านนะครับที่ต้องอยู่กับความหวาดวิตกกังวลมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่คุณตาท่านนี้นะครับวัย เจ็ดสิบหก ปีก็บอกว่า ความรู้สึกตอนนี้ก็กลัวจริงครับแต่ว่าถ้าหากมีการปะทะกันเกิดขึ้นจริงก็พร้อมจะเสียสละให้บรรดาลูกหลานอพยพในอยู่ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงส่วนตัวคุณตาเองจะอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินแล้วก็สัตว์เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวทั้งวัวทั้งควายเพราะเกรงว่าถ้าหากออกไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วสัตว์เลี้ยงเหล่านี้จะอดตายนะครับพร้อมที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงแทนชาวบ้านคนอื่นด้วย ส่วนที่โรงเรียนบ้านโคกระเหยที่ตำบลปราสาทที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่รัศมีสีแดงตอนนี้คุณครูและนักเรียนก็เริ่มลงพื้นที่มาทำความสะอาดหลุมหลบภัยกันแล้วนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมหากมีเหตุปะทะเกิดขึ้นจริงส่วนที่ชาวบ้านบ้านสายโทนะครับหมู่ที่สิบตำบลสายตะกูก็สร้างหลุมหลบภัยเป็นของตัวเองออกแบบหลุมให้มีลักษณะเหมือนที่หลุมหลบภัยใต้ดินครับคุณผู้ชมนี่ฮะนี่ดูฮะ
ค่ะ
แบบนี้นะครับบอกว่าหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครั้งก็จะได้ไม่ต้องอพยพเพราะตัวเองก็ค่อนข้างจะห่วงบ้านห่วงสัตว์เลี้ยงถามว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ารู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งที่ผ่านมาถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างดีตอนนี้เตรียมความพร้อมเอาไว้เป็นอย่างดีตั้งแต่เร่งเก็บเกี่ยวพวกพืชผลทางการเกษตรแม้ว่าจะยังไม่สุกดีก็ตามแต่ว่าก็ต้องเก็บเกี่ยวอยากให้ทหารไทยครับช่วยจัดการทำอะไรก็ได้ขอให้มันเด็ดขาดปัญหานี้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นอีกครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้โฮ ชาวบ้านก็ทำทุกวิถีทางเหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก็หวังว่าเหตุการณ์จะไม่บานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ